คุณกำลังฟัง Living Well Podcast ช่องสุขภาพที่คุณวางใจ โดยโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Living Well Podcast episode นี้เราจะชวนคุยกันใน topic เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดสมองนะคะ ซึ่งวันนี้คุณหมอศักดิ์สิทธิ์กฤตลักษณ์กุล อายุรแพทย์ระบบประสาทและสมอง ซึ่งเป็นคุณหมอเฉพาะทางเนี่ยให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะ สมองเนี่ยถือเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นศูนย์กลางในการควบคุมอวัยวะอื่นๆ รวมถึงระบบอื่นๆในร่างกายด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง หรือว่าเกิดความผิดปกติในเส้นเลือดสมองเนี่ยจะเกิดอะไรกับร่างกายเราบ้าง และจะอันตรายแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
โรคเส้นเลือดสมองที่เรามักจะมีปัญหากันก็คือเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ โรคเส้นเลือดสมองตัน และโรคเส้นเลือดสมองแตกนะครับ โดยปกติแล้วโรคของเส้นเลือดสมองเนี่ยครับเกิดจากสาเหตุโดยมากคือความเสื่อมของเส้นเลือดเองนะครับ เส้นเลือดเนี่ยมันก็เหมือนกับการเป็นท่อที่จะนำเลือดหรือน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งอวัยวะปลายทางก็คือสมอง ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดนั้นเริ่มเสื่อมลงมีความแข็งตัวมากขึ้น โอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบก็มีมากขึ้น หรือถ้าเกิดมีแรงดันจากหัวใจจากความดันสูงมากขึ้นทำให้เส้นเลือดที่แข็งอยู่ปริและแตกก็ทำให้เป็นเส้นเลือดสมองแตกได้ครับ
แล้วมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างคะที่ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกตีบหรือตันได้อะค่ะ
ก็จะมีปัจจัยเสี่ยง หลักๆอยู่2แบบนะครับ แบบที่1ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เราควบคุมได้ นะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่เราควบคุมได้ก็จะมี 1. ความดัน 2. ไขมัน 3. เบาหวาน และ 4. การสูบบุหรี่ ปัจจัยเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราคุมได้ดีเนี่ยก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเส้นเลือดสมองลงได้นะครับ ส่วนปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือปัจจัยที่เรา เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นั่นก็คือปัจจัยทางกรรมพันธุ์หรือปัจจัยของครอบครัว เมื่อคนใดคนหนึ่งในครอบครัวของเรามีโรคเส้นเลือดสมองหรือโรคเส้นเลือดหัวใจแล้ว เราก็จะมีความเสี่ยงมากกว่ากลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงทางครอบครัวครับ
แล้วถ้าเส้นเลือดสมองแตกตีบหรือตันเนี่ยคนไข้จะมีอาการแสดงออกมายังไงคะคุณหมอ
มักจะมีอาการเป็นซีกนะครับ ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของอ่อนแรงไปซีกใดซีกหนึ่งของร่างกาย หรืออาจจะเป็นอาการชานะครับของครึ่งซีกของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าแขนหรือขานะครับ หรือบางคนนี่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดและพูดไม่ชัด ใบหน้าเบี้ยวนะครับ มองเห็นภาพซ้อน เวียนศีรษะ บางคนมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอาการดังกล่าวเหล่านี้เนี่ย เมื่อเราพบควรรีบมาโรงพยาบาล หรือถ้าเกิดว่าเราพบเห็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามีอาการดังกล่าว ควรรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ จุดสำคัญเนี่ยคืออาการดังกล่าวเกิดขึ้นเฉียบพลันครับ ถ้าเกิดว่าอาการดังกล่าวเกิดขึ้นมาแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปภายใน1หรือ2หรือ3วันเนี่ย อาจจะเป็นโรคอื่นแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะต้องมาโรงพยาบาลนะครับ
การมาโรงพยาบาลให้ทันนะคะสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วพอมาถึงเนี่ยคุณหมอจะให้การรักษายังไงบ้างคะ
การมาโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีเนี่ยครับเราก็จะมี ยาที่ใช้สำหรับรักษาในการรักษาของโรคเส้นเลือดสมองตีบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกนี่เป็นการรักษาอีกวิธีหนึ่งครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ฟังเพื่อลดและหลีกเลี่ยงโรคเส้นเลือดในสมองนิดนึงค่ะ
การดูแลร่างกายในระยะยาวคงจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินแล้วก็คอยดูแลเรื่องของเบาหวานความดันไขมันนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกการสูบบุหรี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันนั้นจะเป็นสิ่งที่จะป้องกันในระยะยาวครับ